ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สุหม่องสุบอนนะครับ ที่กำลังมองหาจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับ เบิ่งกันนำสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกกลับมาฝากงามๆครับเบิ่งลูกสาวน่ารักคือหยังครับ ลูกสาวเดือนกว่าแล้วครับ หลังแตกมาหยาดีดีครับเบือลึงย้อนอ่อนส่วนดีดีครับนี่ แม่น้ำนมดีแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง แม่ท้องสร้างอ้างเลือครับงัวจ้อยว่าเป็นครับงัวดูกหมูครับพี่น้องนะลูกตัวที่สองนะครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกไปห้าร้อยสี่สิบนะครับนี่ครับ ใส่เครื่องดำเครื่องบดนะครับขอบหูดำขอบตาดำครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ งามๆครับพี่น้อง โคนอ่างลางครับจ้อยว่าเป็น เปิดราคาไว้หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ แข้งขาดีเล็บดีคอขาดำรับประกัน ขาบ่ทกบ่ถอนครับ หมดลูกครับเดือนหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ หัวหางกะลามดีครับเบื้องหน้านะครับบามันของแท้ ลูกสอง ถือว่าได้สดครับ นี่เบิ่งเลยครับพี่น้องเบิ่งเรื่องน้ำเต็มรางย้อนโอต้นนี่ดี เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับ เบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่งผมปล่อยคลิปไล่กันเลยครับมื้อนี้ สองคลิปครับ เต้านมดีดีครับหัวนมดำนะครับ นมตีบ่มีติงเพราะมันให้ลูกดีเบิ่งเลยครับพี่น้องแดงซ้ำ แดงจนใหม่แดงจนแสบตาครับพี่น้องเด้อ ครับ แต่ว่าก็ มีห้อยเป็นลำปีลำเดียนจังน้อยอยู่แต่ว่าหายแล้วเด้อครับดำแล้วล่ะครับครับบ่ไปหยังครับรับประกันเด้อครับ นั่นละ นี่ครับหัวหางลามเลยขอเขาลงมาหอนเล็กน้อยครับเชียงดำปื้อๆพี่น้องเด้อ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับ ด่วนๆเลยครับผู้ใดบ่ทันคลิปก่อนๆส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับ ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บตัวนี้มันให้ลูกดีครับน้ำนมดี เบิ่งรอสะดือรอพวงนมนะครับยอดอ่อนต้นนี้ดีหน่อยๆเดือนกว่านะครับเบิ่งเนี่ยเพราะว่าจะตั้งอย่างนี้ครับ หลังกำลังแตกครับนี่ขวัญอยู่หม่องนังครับพี่น้อง เบิ่ง งามครับพี่น้องคู่นี้ก็ได้ เป็นตาเลี้ยงตาเก็บเอาที่ไปไว้ครับมันมันบ่จอยง่วงสิมันกินบ่กินมันก็บ่จอยครับนี่ ง่วงพันเนี่ยครับเบิ่งหลวดครับ <laughs> ขอบตาดำบันมีแพนด้าครับพี่น้องเบิ่งหลวดเบิ่งลูกสาวครับ งามครับ คือว่าจับได้ใบได้เด้อครับบ่ดื้อบ่แล่นใส่คนครับ นั่นละธรรมดาเฮานี่ล่ะ อ้าวเป็นตาเลี้ยง ผมแนะนำเลยคู่นี้ก็ได้มันเป็นงัวโพนงัวดูกหมู ครับ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับ นั่นละ สุดยอดครับเบิ่งลูกสาวเลยครับ มางามครับเป็นลูกหลอดเด้อครับบ่รู้ว่าลูกพ่อใดครับ ลูกหลอดเลยครับนี่ผมสิบ่บอกหรอกว่าพ่อใดเพราะมันบ่มีข้อมูลครับ นั่นล่ะ นมดีๆนะพี่น้องนมแหลมปิดนมซีบ่มีจริงครับ นั่นล่ะ หน้างามครับ ครับ ประมาณของแท้ครับพี่น้อง วนให้พี่น้องเบิ่งกัน จักห้านาทีครับพี่น้อง ถ่ายแล้วครับถ่ายบานดีครับถ่ายเต็มดีแล้ว เครื่องใหญ่เครื่องห้างเพิงครับพี่น้อง นั่นล่ะแนะนำเลยครับแม่ลูกคู่นี้ กับใกล้ก็เสือว่าตัวเดียวได้ครับนี่สองตัวสองหัวใจเอาไปข้าวเดียว ลูกสามสี่เดือนก็ได้ทับแล้วโอ้นี่มันปีละลูกอะครับง่ายครับพี่น้อง เบิ่ง หนังหนาดีครับ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยครับด่วนๆเลยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับ นั่นล่ะ ว่าคุ้มนะแม่ลูกนะ เพราะว่ามันได้เร็วครับพี่น้อง ไปข้าวเดียวกันเลยครับเป็นซื้อสองได้สามครับนี่ล่ะ นั่นล่ะ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ กับเบิ้งเล่นไปเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องเด้อ ขันมาก็ยังโทรหาครับสบายสบายครับผมส่งให้เลยครับ ผมแลนเองส่งเองทั่วประเทศแหละครับ สบายสบายครับถึงไหนถึงกันครับนั่นละ ครับผม ครับ ก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณหลายๆด้วยครับที่รับชมด้วยครับผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับสวัสดีครับ